ามต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ ส.สมนึกครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
130 ครับ
ก็ปล่อยๆมาเลยเนาะ
ครับ
วันนี้เจอใครครับ
คือ
เจอใครนะจาวาด
จะ จะอะไรนะ จาวาด
อะไรนักชกต่างชาติอะนะเคยเห็นเขาชกมาก่อนไหม
ครับผม ไม่ครับ
ไม่เคยเลยแล้วเราจะวางเกมวางแผนยังไงดี
มันต้องวางบนเวทีอะครับ
นะครับ แล้วเราซ้อมอยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ นางรองครับ
อ่ะก็ที่ค่ายสอสมนึกนะก็มาซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ครับผม พี่อภิวัฒน์ พี่ราชันครับ
เออนะก็เอาไปวัดเมื่อคืน
ครับผม
ได้ดูพี่เขาไหม
ได้ครับโบนัสแตก
ได้ ดูนิดหน่อยเออเป็นไงก็บู๊สู้ดี
ครับผม
แล้วเราจะบู๊แบบเขาไหมเนี่ย
โอ้ อย่างพี่เหรอครับ
<laughs> เออ แล้วเราเคยชกกับมวยต่างชาติมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนะ ก็หนักใจตรงไหนไหม
สรีระเขาใหญ่ครับ
เออ อาจจะเป็นแรงปะทะเนาะแต่เราก็เตรียมตัวมาอยู่แล้วนะครับ
ครับผม เต็มที่ครับ
แล้วเราล่าสุดชกที่ไหนมา
นี่ ๆ เลยครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะใครมานะ
ไอ้ HSA อะไร
เออ
นะครับ
เพชรนะ แล้ววันนี้ก็ไปปล่อยมาเลย
ครับผม
ก็ไม่ได้คุมเลย
ครับ
นะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
19 ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยประมาณ
นี่นะครับ
กกิโลกิโลกี่กิโล
ห้า ห้า ห้าสิบเก้า
ห้าเก้านะ
หกสิบนะครับ
พื้นเพเป็นมวย
มวยหมัด มวย
อ่า
บู๊ครับ
ขาซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
165 ครับ
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วนี่
สิบ สิบกว่าไฟต์ครับ
อ่าฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ อภิสิทธิ์ ส.สมนึกครับ
ขอบคุณครับหน่อยครับ
อยู่
ชื่อ
ไฟแดงครับ
ไฟแดงค่าย
บิ๊กวินมวยไทยครับ
อ่าบิ๊กวินบิ๊กวินมวยไทยนะ
ครับผม
เราซ้อมอยู่ที่ค่ายบิ๊กวินมวยไทย
ครับ
ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ่า ก็มีผู้บังผู้ซ้อมเยอะไหม
มีสี่ห้าคนนะครับ
สี่ห้าคนช่วยกันลุมเนาะ
ครับผม
เราน้ำหนักนี้ได้คุมมาไหม
ได้คมครับ
คุมมากี่โล ก็ลดลงมากี่โล ไม่ลดเลยก็สบายๆเลย
ครับ
นะครับผมเราเคยต่อยที่นี่ไหม
ไม่เคยเลยครั้งแรกครับ
ไม่เคย แล้วเราได้ต่อยที่ไหนบ้างช่วงหลังเนี่ย
แต่เชียงใหม่ครับ
ต่อยเชียงใหม่นะ
ครับ
เออเราเราเราได้เคยทำน้ำหนักต่อยไหม ไม่เคยปกติก็ปล่อยต่อยตลอด
ไม่เคยครับ ครับ
นะครับผมเอาเราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบครับ
ยี่สิบนะ
ครับผม
คนที่ไหน
เชียงใหม่
คนเชียงใหม่เลย ไปปล่อยกี่กิโล
หกสิบครับ
หกสิบหกสิบเอ็ดนะ พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยบูดูดันครับ
มวยบูเลยถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
ยิงกากขวาเนาะเราสูงร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ร้อยหกสิบแปดครับ
อ่าเราชกมวยมาทั้งหมดเลยเท่าไหร่กี่ไฟต์แล้ว
ยี่สิบสองไฟต์ครับ
ยี่สิบสองไฟต์นะนะครับ เอาดีถ้าได้ออกทีวีเอาฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องเชียร์หน่อยครับ
ครับผมครับ